มาสวัสดียามเย็นๆครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมา พอดี มาจากทีมงานสาวกิฟครับ ดั้มซิ่งสายป่าก็ เดินทางผ่านมาครับที่ทีมงานของสาวนุ้ยพอดีนะครับก็ มาส่งสาวนุ้ยด้วยครับ ก็เลยแวะมาดูทีมงาน นี่ครับ พระคุณพ่อแม่ คันนี้เป็น Super X นะครับ ทุกครั้งที่เราไปดูเป็น คัน ซูเปอร์ธรรมดานะครับ M1 โบกเป็นคนขับนะครับ อันนี้ก็ M เหมือนกันครับผมก็ชื่อ M เหมือนกันแต่ว่า อันนี้เป็น M พี่ชายของสาวนุ้ยนะครับ เพิ่นเล่งงานบ่นี่นุ้ยเพิ่นเขียวงานบ่ อะ บ่จ้าเต้ บ่เขียวดอกมันเต้ บ่เขียวดอกแต่ว่าฟ้าวซื่อๆ โอ้นี่ ร่องรอย ขุดสระเก่านะครับนี่รถ เอาน้ำออกนะครับ ใช้ดีใช้ทนจริงครับรุ่นนี้ครับ รุ่น8เนี่ย สวัสดีครับเอาไปดูหน้าคนขับหน่อย ไม่เคยเห็นหน้าสักที เห็นแต่ฝีมือไม่เคยเห็นหน้าแท้ๆจักเทียโอ้นี่ครับ <laughs> เอาคือบ่คือสาวหนุ่ยปานใดวะ
บ่คือบ่
ฮะ
คือเด้อครับ ต้องไปเสริมดังก็ซื้อกันเลยดังโด่งก็
เตี้ย
ครับผม
<laughs> ผู้นั้นยังไงคือเนาะผู้เอ็นยังไงคือครับ อ๋ออันนี้เป็นพี่ชายใหญ่หมู่แม่นบ่ครับ อ๋อ ขับเก่งแต่ว่า คือสวบซ้ำขับมาแต่พุ่นเลยบ่ต้องออกมาเลยบ่ครับ
แม่นครับ ทำมาตั้งแต่หลานตั้งแต่
ขับเองเลย
แม่นครับ
เอาทำงานเลยครับป่ะนะ เฮ้ยระวังนั่นระวังเด้อ <laughs> พี่ชายของสาวนุ้ยครับ นี่เป็นพี่ชายคนโตครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง โอ้ สปอกเก็ตหมด แบบ ลื่นเลยครับ กลมเลย ไม่มีเหลี่ยมเลย คันนี้ก็จะเปลี่ยนโซ่นะครับ โซ่ซื้อมาแล้วครับแต่ว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ เอามา นู่นครับคนทำคลิปครับ ยูทูบเบอร์หญิงครับ สองคันครับ ใส่เข้าไปงานมาเนี่ย หารถ200หารุ่นนี้ไปได้รุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ นี่ครับโคเบโก้ SK 200ครับรุ่น8นี่ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ก็ดีไม่ว่าจะเป็น YN 11ก็ดีครับ N12 ก็ดี ใช้ไปเถอะครับดีครับ อะไรมีครับ ไม่ต้องกลัวพังครับพังก็ซ่อมครับผมรถนะ ทุกอย่างครับทุกอย่าง รถทุกยี่ห้อครับผมใช้ดีหมดแหละขอให้เราซ่อมถึงครับ ตามราคาครับตามเรทราคา ถ้าราคาสูงๆหน่อยก็ได้ดีครับ ถ้าราคาถูกๆหน่อย ก็จะได้ซ่อมนะครับ ถ้าซื้อถูกแล้วไม่ได้ซ่อมนี่แสดงว่า สุดยอดครับเยี่ยมมาก โอ้ นี่เสี่ยเอ็มครับ ขับเองครับ รถตัวเองขับเองครับ หลายๆคนก็อยากเข้ามาสัมผัสนะครับในเรื่องของอาชีพรถขุดรถแมคโคร รถดัมครับ แต่ก็มีเถ้าแก่หลายคนครับ ที่อยากจะออกไปนะครับอยากจะเลิกนะครับ เรียกว่าคนในอยากออกครับคนนอกอยากเข้า มันเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ ทุกอาชีพครับ คนที่เขาดูข้างนอกเขาก็อยากจะเข้ามาทำนะครับ คนที่ทำประจำก็อยากจะออกไปนะครับ ทุกอาชีพลำบากหมดครับผม ทุกอาชีพลำบากหมด คนที่เป็นเถ้าแก่อ้อยครับผมเป็นเถ้าแก่อ้อย อยากจะเลิกทำอ้อยครับแล้วก็ผันตัวเองมาทำเป็นอาชีพแมคโครครับอาชีพรถแมคโครรถขุด ก็มีเยอะครับ แต่ว่า คนที่ทำอาชีพ รถแมคโคร กับ อยากไปทำอ้อยนะครับอยากไปทำฟาร์ม อยากไป เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับมีเยอะครับผม <laughs> คนเฮาเนาะพี่น้อง แต่ละมุมมองนะครับ แตกต่างกันออกไป อาชีพ อ้อยนะครับก็ลำบากนะครับไปอีกแบบหนึ่งครับ ลำบากในเรื่องของการ หาคนงานที่จะไปตัดนะครับที่จะไป ปลูกนะครับ ต้นทุนผลิตสูงนะ อาชีพรถแมคโครก็ หาคนงานยากครับ หาคนขับยากหางานยากครับงานก็หายาก ต้องไปแย่งชิงกับอีกหลายๆเจ้าอีกหลายๆคนนะครับ แย่งชิง แย่งงานกัน งานหม่องเดียวไปประมูลอยู่4คนหมดครับพี่น้องแปลงเดียว ต้องไปประมูลแข่งกับเขาครับต้องไป เขามา500,000เจ้าของก็ต้องไป400,000กว่าครับ จังว่าสิได้เฮ็ดครับพี่น้อง ไปแย่งชิงกันจังซี่แหละครับ คนที่เคย ทำอยู่ก็เลยอยากออกนะครับเพราะอย่างนี้แหละ เพราะขี้เกียจมา สู้รบ กับเพื่อนๆใน อาชีพเดียวกันครับ แย่งคู่กันกิน แย่งที่กันทำมาหากินครับ แย่งถิ่นกันอยู่ครับ คนเรา ระวังโซ่ตกเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นไงมือเนี่ย ได้ยักเที่ยวแล้ว
ว่า40กว่าเที่ยว
ฮะ
40 50เที่ยว
50เที่ยว ป๊าด
เรียนในใจนะครับ
ฮะ
เรียนในใจนะครับ
<laughs> จะขั้นเนี่ย
สองขั้น
สองขั้นโอ้50เที่ยว แสดงว่า100โอ้โห ปาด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 50เที่ยวเรียนสองขั้นบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อแยกกันออกเป็นสองชุดบ่ เอา ถามมึงดูผู้นี้ได้ยักเที่ยวแล้วผู้นั้นบอกว่าได้50เที่ยว ผู้นี้ได้ยักเที่ยว สวัสดีครับผมได้เที่ยวแล้วครับ
ได้ เดี๋ยวนะครับ
ฮะ
50ครับ
50โอ้ได้เท่ากันตัวนี้ อันนั้นได้50อันนี้ก็ได้50แสดงว่าเป็น100เที่ยวแล้วตัวนี้ อยู่นี่100เที่ยวครับพี่น้องโอ้เก่งแต่ว่า มีแต่ล่มมาอยู่นี่ขั้นนี่ ฮะ บีบเบิ่งดู บีบไล่สามสาวดูไล่เป็นวะ ฮะ คือบีบเป็นอยู่ขนาดแลนเข้ามามันคือเห็นบีบอยู่ อ๋อ <laughs> นี่มันสิรถด้วยนี่ มันค่าซ้ำนี่เด้อ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ งั้นก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดติดตามช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้